ลักษณะนิสัยของคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นผู้ที่มีพลังแห่งแสงสว่างในตัวเอง เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่เป็นศูนย์กลางจักรวาล บุคลิกโดยทั่วไปมักสง่างาม ภาคภูมิใจในตนเอง และมีความเป็นผู้นำสูง ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็มักเป็นจุดสนใจของผู้คนรอบข้าง บุคลิกภาพโดยรวม คนวันอาทิตย์มีลักษณะเด่นคือความมั่นใจในตนเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และมักจะมีความทะเยอทะยานสูง เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน รักศักดิ์ศรีและเกียรติยศ อีกทั้งยังเป็นคนที่มีน้ำใจ รักความยุติธรรม และไม่ชอบให้ใครมาดูถูก แม้ภายนอกจะดูเข้มแข็ง แต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่มีความอ่อนไหว ต้องการการยอมรับและกำลังใจจากคนรอบข้าง ด้านการงาน เรื่องงานถือว่าเป็นจุดแข็งของคนวันอาทิตย์ เพราะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำ รักความก้าวหน้า และมักไม่ยอมอยู่ใต้การบังคับบัญชานานๆ เหมาะกับงานที่ต้องใช้การตัดสินใจ งานบริหาร งานราชการ งานด้านการเมือง หรืออาชีพที่ต้องการภาพลักษณ์และชื่อเสียง เช่น นักแสดง พิธีกร หรือนักพูด ด้วยความที่เป็นคนจริงจังและมีความมั่นใจสูง จึงสามารถผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ แต่ข้อควรระวังคือ บางครั้งอาจใจร้อนเกินไป หรือไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ด้านการเงิน การเงินของคนวันอาทิตย์มักมาจากความสามารถและความมุ่งมั่นส่วนตัว หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งเช่นกัน โดยเฉพาะกับสิ่งที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ ความสง่างาม หรือสิ่งที่บ่งบอกสถานะทางสังคม แม้บางช่วงชีวิตอาจมีรายจ่ายมาก แต่เพราะเป็นคนไม่ยอมแพ้ มักหาหนทางสร้างรายได้ใหม่ๆอยู่เสมอ หากรู้จักวางแผนการเงินให้ดี ก็จะสามารถสร้างฐานะที่มั่นคงได้ในที่สุด ด้านความรัก ในเรื่องความรัก คนวันอาทิตย์เป็นคนที่รักจริง ทุ่มเท และค่อนข้างเจ้าของ เป็นคนที่ต้องการความซื่อสัตย์จากผู้รักอย่างมาก หากใครทำให้ผิดหวังก็มักจะตัดขาดทันที คนวันนี้ชอบคู่รักที่มีความมั่นใจ กล้าคิด กล้าทำ และสามารถเดินเคียงข้างไปด้วยกันได้อย่างสง่างาม ความสัมพันธ์ของคนวันอาทิตย์มักเต็มไปด้วยพลังและความจริงจัง แต่บางครั้งอาจดูเผด็จการ หรืออยากให้คู่รักเป็นไปตามที่ตนคาดหวังมากเกินไป ด้านสุขภาพ สุขภาพของคนวันอาทิตย์มักแข็งแรง มีพลังชีวิตสูง แต่ต้องระวังเรื่องความเครียด ความดันโลหิตสูง และโรคเกี่ยวกับหัวใจ เนื่องจากเป็นคนจริงจังและกดดันตนเองมากเกินไป การออกกำลังกายเป็นประจำ และการหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น ทำสมาธิหรือเดินกลางแจ้ง จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจสมดุลมากขึ้น มุมมองตามหลักโหราศาสตร์ไทย ในโหราศาสตร์ไทย วันอาทิตย์อยู่ภายใต้อิทธิพลของพระอาทิตย์หรือสุริยเทพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ เกียรติยศ และความยิ่งใหญ่ ทำให้คนเกิดวันนี้มักมีบุคลิกสง่างาม มีภาวะผู้นำและเป็นที่เคารพนับถือ ตามมหาทักษา คนวันอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่เดช บ่งบอกถึงพลังอำนาจและความสำเร็จที่เกิดจากความมุ่งมั่นของตนเอง มุมมองตามหลักสากล ในโหราศาสตร์ตะวันตก วันอาทิตย์สอดคล้องกับดวงอาทิตย์ หรือ Sun ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตัวตน เซลฟ์ ความภาคภูมิใจ และพลังงานชีวิต คนที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์จึงมักมีความมั่นใจสูง รักเกียรติและชอบเป็นผู้นำ พลังของดวงอาทิตย์ยังทำให้คนวันนี้มีความกระตือรือร้นต้องการความสำเร็จ และอยากเป็นที่ยอมรับในสังคม จุดเด่นและจุดควรระวัง จุดเด่น มีความมั่นใจสูง กล้าแสดงออก มีภาวะผู้นำและความรับผิดชอบ ใจกว้าง รักความยุติธรรม มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน สง่างามเป็นที่น่าเคารพ จุดควรระวัง ใจร้อน หัวร้อนง่าย บางครั้งไม่รับฟังผู้อื่น ใช้เงินมากเพื่อภาพลักษณ์ รักศักดิ์ศรีมากจนยอมเสียใจเอง ความรักบางครั้งดูเผด็จการเกินไป เคล็ดลับเสริมดวง สีมงคลของคนวันอาทิตย์ ได้แก่ สีแดง สีส้ม และสีทอง เลขนำโชคคือ เลขหนึ่งและเลขเก้า สิ่งที่ควรบูชาคือพระอาทิตย์ พระพุทธรูปปางถวายเนตร หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับความรุ่งเรือง วันมงคลคือวันอังคารและวันพฤหัสบดี เหมาะกับการเริ่มงานใหญ่หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญ บทสรุป โดยรวมแล้วคนเกิดวันอาทิตย์คือผู้ที่เต็มไปด้วยพลัง ความมั่นใจและความสง่างาม มีภาวะผู้นำโดยธรรมชาติ รักศักดิ์ศรี และยึดมั่นในความถูกต้อง แม้จะต้องเจอความท้าทาย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าก็สามารถฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จได้ จุดแข็งอยู่ที่ความเด็ดขาดและการเป็นที่พึ่งพิงของคนรอบข้าง แต่ก็ควรปรับตัวให้ยืดหยุ่น และเปิดใจฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น เพื่อให้ชีวิตทั้งด้านงาน ความรักและสุขภาพ สมดุลและมั่นคงยิ่งกว่าเดิม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นิสัยของคุณตรงกับบทความนี้หรือไม่ อย่าลืม กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ